2512 เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบันไร่รุ่นแรกออกวัดแจงนอกปี 2512 เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบันไร่จังหวัดนครราชสีมารุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2512 เพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองพระประธานวัดแจงนอกจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2512 เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเป็นจำนวน 10,000 เหรียญ การจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวนั่นก็คือเนื้อทองแดงรมดำ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงไข่หูในตัวด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณหน้าตรงครึ่งองค์ขอบด้านบนมีข้อความจารึกว่าพระอาจารย์คูณปริสุทโธ ขอบข้างด้านล่างมีข้อความจารึกว่าวัดบันไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นอักขระยันต์มีข้อความล้อมรอบว่าที่ระลึกฉลองพระประธานวัดแจงนอกในเมืองนครราชสีมา 9 สิงหาคม 12 พุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นแรกนี้มูลค่าในการเช่าหาเปลี่ยนมือนั้นถ้าอยู่ในสภาพสวยๆก็ต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไปเลยทีเดียวครับ อัน 2512 เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นแรกออกวัดแจงนอกปี 2512 เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบันไร่จังหวัดนครราชสีมารุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2512 เพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองพระประธานวัดแจงนอกจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2512 เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเป็นจำนวน 10,000 เหรียญ การจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวนั่นก็คือเนื้อทองแดงรมดำ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงไข่หูในตัวด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณหน้าตรงครึ่งองค์ขอบด้านบนมีข้อความจารึกว่าพระอาจารย์คูณปริสุทโธ ขอบข้างด้านล่างมีข้อความจารึกว่าวัดบันไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นอักขระยันต์มีข้อความล้อมรอบว่าที่ระลึกฉลองพระประธานวัดแจงนอกในเมืองนครราชสีมา 9 สิงหาคม 12 พุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่น